ทีนี้ไปดูการตื่นตัวของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้ครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเนี่ยซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ในส่วนของจังหวัดปัตตานีที่หน่วยเลือกตั้งต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้จัดเตรียมความพร้อมบริเวณหน่วยเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนเวลา แปดโมงครับ เมื่อใกล้เวลา แปดนาฬิกานะครับที่หน่วยเลือกตั้งที่ หก เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง บริเวณอาคารเรียนโรงเรียนวรคามินอนุสรณ์ตำบลสบารังอำเภอเมืองปัตตานีครับนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งพร้อมๆกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกหลายคนครับที่มาต่อแถวเพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนนกันจากนั้นเมื่อถึงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาตรงเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็ได้ประกาศเปิดการลงคะแนนและผู้มีสิทธิ์เนี่ยก็ได้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนกันตามลำดับภายหลังเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้กล่าวเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนออกไปตรวจความเรียบร้อยของหน่วยเลือกตั้งอื่นๆนะครับว่าขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากๆที่หน่วยเลือกตั้งที่ตนเองมีชื่ออยู่และก็ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรอื่นๆที่ทางราชการออกให้นำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะในส่วนของผู้มีบัตรประจำตัวประชาชนหายนะคะก็สามารถเดินทางไปที่ทำบัตรใหม่นะคะหน้าที่ว่าการอำเภอหรือสำนักทะเบียนและบัตรของเทศบาลได้ทุกแห่งนะคะซึ่งเป็นการบริการประชาชนกรณีพิเศษเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้มีเอกสารนำไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งให้ทันเวลาค่ะสำหรับจังหวัดปัตตานีนั้นมีจำนวนประชากร เจ็ดแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คนมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ ห้าแสนเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คน มีหน่วยเลือกตั้งทั้ง สิบสอง อำเภอ รวม แปดร้อยห้าสิบสอง หน่วย แบ่งเป็นเขตเลือกตั้ง สามสิบ เขต มีผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สาม คน มีผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หกสิบสอง คน ซึ่งประชาชนสามารถออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ณ หน่วยเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่นะคะ ในเวลาระหว่าง สิบแปดนาฬิกา ในระหว่าง แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะที่บริเวณที่ว่าการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นศูนย์ประสานการเลือกตั้งได้มีการติดตั้งจอภาพขนาดใหญ่ให้ประชาชนได้ชมและลุ้นผลคะแนนเลือกตั้งของผู้ที่ตนเองสนับสนุนด้วยค่ะ